สวัสดีทุกคนด้วยเลยครับผม ใครที่มาดูคลิปนี้แบบเล่นเกมเสร็จแล้วแล้วมาดูคลิปนี้เนี่ยแปลว่าคุณก็โดนแบบเดียวกับผมนั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่แบบว่ายังไม่โหลดเกมแล้วมาดูคลิปนี้ก่อนบอกเลยคุณเป็นหนึ่งในผู้โชคดีแล้วแหละครับผมสำหรับเกมนี้นั่นเองนะครับซึ่งเกมนี้บอกตามตรงเลยว่าผมโดนปกหลอกนั่นเองนะครับผมเหมือนที่ทุกคนโดนปกคลิปผมหลอกแล้วก็เข้ามาโหลดเข้ามาเล่นหรือเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้นั่นเองนะครับหรือใครที่ก็ตามที่เออไม่ได้มาดูคลิปนี้ก่อนแต่ว่าโหลดเกมมาเล่นแล้วแล้วก็เอ๊ะพี่ทำไมมันมีเกมมันมีแค่นี้เองล่ะทำไมมันทำอะไรไม่ได้มากเลยไม่ผมบั๊กหรือเปล่ามาถามเหตุผลมาหาเหตุผลในคลิปวิดีโอนี้บอกเลยว่าที่ทุกคนโหลดไปเล่นกันมันมีแค่นั้นจริงครับผมใช่ฮะมันเกมเกมมันมีแค่นั้นเลยนี่ครับผมและผมก็โดนต้มเช่นเดียวกันเนี่ยคือโดนปกล่อดูปกนี่ฮะปกเป็นคิมตัวละครมันชื่อมามาคิมะใช่ไหมฮะเออโดนมาคิมะล่อซื้อนี่ครับโดนแลบลิ้นโอ้โหกระชากใจขนาดนี้มองจากระยะไกลแล้วก็รู้เลยว่าโอ้โหยั่วระยวนขนาดนี้น่าจะต้องแบบว่าลองโหลดมาเล่นดูเนี่ยครับผมใช่ฮะซึ่งผมก็ลองโหลดมาเล่นดูแล้วมันก็ น่าเจ็บปวดหัวใจนะครับผม <laughs> แต่ว่าต้องหยุดไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเกมนี้มันเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ อยู่นั่นเองเป็นเวอร์ชันแรกที่ตัวเกมปล่อยออกมาให้เราได้ลองเล่นนั่นเองนะครับเพราะงั้นเนี่ยอนาคตอาจจะ ดีขึ้นกว่านี้ก็ได้นั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นยังไม่เล่นนะครับแล้วมาดูคลิปนี้ก่อนว่าตัวเกมเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันว่าตัวเกมมันเป็นประมาณไหนแล้วกันนั่นเองนะครับผมแต่พอกันแล้วก็เดี๋ยวเราชมพร้อมกันเลยนั่นเองนะครับแล้วตัวเกมนี้รับการแปลไทยจากคุณเอเบียซังด้วยนั่นเองนะครับผมใครสนใจผลงานการแปลคุณเอเบียซังเนี่ยก็สามารถไปติดตามทางของ Discord เขาได้เลยนั่นเองนะครับเอาเลยครับมาถึงหน้าตู้เกมก่อนแล้วกันนั่นเองตัวเกมนี้ถ้าสรุปในเรื่องคร่าวๆตามต้นที่มันกล่าวมาเนาะเหมือนประมาณว่าเรารับบทเป็นชายคนหนึ่งที่จะมาทำการเออหาล้วงข้อมูลอะไรบางอย่างเกี่ยวกับสาวๆพวกนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งเราต้องมาทำการแบบว่าไม่แน่ใจเราเป็นพระเอกของเรื่องหรือเปล่าที่เป็นซิงซอแมนนั่นเองนะครับหรือว่าเป็นเออหนุ่มคนอื่นที่แบบเข้ามาที่นี่นั่นเองนะครับผมซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนเราจะมาเอาข้อมูลอะไรบางอย่างจากสาวๆแล้วทำการหลอกล่อลวงพวกนางแล้วก็ขโมยข้อมูลที่พวกนางมีอยู่เนี่ยกลับมาให้ได้นั่นเองนะครับผมประมาณนั้นนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีตรงนี้ให้กดค้นหาใครก็ได้นั่นเองเนี่ยสามารถกดเข้าไปได้เนาะนี่ครับส่วนตรงด้านขวาตรงนี้จะมีคำว่าแสดงเมนูอยู่สามารถกดด้านของบันทึกเกมได้เลยนั่นเองนะครับกดบันทึกได้เลยเนาะตรงนี้นั่นเองนะครับผมนี่ฮะซึ่งตัวเกมก็เป็นประมาณนี้ซึ่งมากดตรงคำว่าลองหาใครดูนะครับซึ่งตัวเกมไม่มีเสียงเพลงอะไรเลยนะครับผมที่ทุกคนเห็นในคลิปวิดีโอนี้อยู่เป็นเสียงเพลงที่ผมเอามาใส่ในวิดีโอนั่นเองนะครับผมซึ่งในเกมจริงๆก็เนี่ยเงียบเชียบไม่มีเสียงอะไรเลยนั่นเองแม้มันให้ตั้งเสียงด้านของบทพูดตัวละครเสียงเอฟเฟกต์เสียงเพลงนะแต่ในเกมไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับเงียบเชียบมากและตัวเกมเหมือนจะทำด้วย เอ ไอ ด้วยนั่นเองนะครับถ้าเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูในเกมด้วยกันนั่นเองนะครับโอเคแรกจะมีหน้าของมาคิมะกับ เพาเวอร์ แล้วก็คุณฮิมารินั่นเองครับผมเอาไปหน้าของคุณมาคิมะก่อนละกันนะครับวิธีการเล่นตัวเกมนี้ง่ายๆเลยครับผมทุกคนต้องทำการกดพูดคุยกับมาคิมะก่อนนั่นเองนะครับผมพูดคุยปุ๊บรู้สึกดีเหมือนกันที่ได้คุยกับเธอนะนะครับผมอ่ากดไปเรื่อยนั่นเองนะครับอันนี้คือเป็นการปั๊มค่าความสัมพันธ์นั่นเองเนี่ยถ้ามีค่าความสัมพันธ์เยอะขึ้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะกดจีบได้นั่นเองนะครับ เนี่ยถ้าเรากดจีบปุ๊บเนี่ยข้างสามารถได้พรเนาะนางก็จะบอกว่าต้องมีแต้มความรักอย่างน้อยห้าแต้มตอนนี้มีความรักอยู่สามนั่นเองนะความใคร่อยู่ศูนย์เนาะอันนี้เราต้องทำการหาความรักให้ได้สักห้าก่อนนั่นเองเนี่ยอันนี้ก็คือจะคุยกับมาคิมะไม่ได้นั่นเองนะครับแล้วทำการกดพูดคุยอย่างนี้ประมาณห้าครั้งนะครับผมกดหนึ่งครั้งเพื่อได้ความรักหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับกดเข้าไปปุ๊บอ่าสี่แล้วปุ๊บห้าแล้วอ่ะอันนี้คือครบแล้วนะครับผมก็คำว่าจีบได้เลยนั่นเองนะครับจีบปุ๊บก็เป็นฉากนี้เลยนั่นเองนะครับเธอเข้าใกล้และเริ่มเกี่ยวพาราสีด้วยกันนั่นเองนะครับผมเนี่ยก็คือเริ่มที่สนิทสนมมากขึ้นเป็นการจีบกันนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวเกมก็ ไม่มีบทสนทนาไม่มีเรื่องอะไรคุยกันเลยนะมีแค่บทข้อความขึ้นตรงนี้ว่าเราทำอะไรกับนางแล้วก็คลิกทีนึง แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้นะว่าความรักก็คือเป็นหนึ่งความใคร่เป็นหนึ่งนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นซึ่งความรักตรงนี้เอ้ยความใคร่ดิความใคร่หรือความรักนี่แหละเราสามารถมาด้านเรื่องของเอ่อขอความช่วยเหลือตรงนี้ได้นี่เองครับผมขอความช่วยเหลือตรงนี้คือเป็นด้านของการมีฉากเฮดนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นซึ่งมันจะปลดล็อกทีละขั้นทีละขั้นตามที่เราจีบเธอถ้าเราจีบติดหนึ่งครั้งปุ๊บก็จะโพสท่าเซ็กซี่มาได้จีบติดอีกทีนึงก็จะเป็นด้านของการจูบติดทีนึงก็จะได้เป็นด้านของเอ่อการ มุบมวบหรืออะไรต่างๆก็เดี๋ยวจะปลดล็อกไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมให้ดูด้วยกันเนาะอันนี้เป็นท่าโพสเซ็กซี่ก่อนเนี่ยนี่ครับผม มามากิโกะโพสท่าเล่นๆนะครับมาคิมะแหละนะครับผมโพสท่าเล่นๆแบบท้าทายให้เธอดู โดยเฉพาะเนี่ยครับผมก็เป็นทานหันหลังให้เรานั่นเองนะครับผมประมาณนั้นก็ไม่มีอะไรครับตัวเกมก็นี่แค่นี้เลยเนี่ยบทคำประโยคนึงขึ้นคำนึงแล้วก็จบขึ้นคำนึงแล้วก็จบไม่มีบทสนทนาไม่มีเรื่องไม่มีอะไรเลยฮะเกมมันมีแค่นี้เนี่ยครับผมผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนึกว่าจะไปยาวมากกว่านี้นี่ครับผมโอเคต่อมาเราก็ทำการกดจีบไม่ได้แล้วเราต้องเก็บอีกห้าแต้มนะครับผมโอเคทำการพูดคุยไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ะเสร็จแล้วอันนี้คือเก็บแต้มเสร็จแล้วก็กดจีบต่อโอเคข้อความเหมือนเดิมนี่ครับผม โอเคความใคร่ได้มาสองแล้วก็ความใคร่นี้มากดขอความช่วยเหลือได้ก็จะได้ของการจูบนั่นเองนะครับผมแล้วก็ไปได้ของโชว์หน้าอกได้นั่นเองนะครับกดจูบนี่ก็เป็นจูบนี่ครับผมไม่มาดมเข้ามาหาคุณแล้วก็จูบอย่างแผ่วเบานะครับผมนี่ก็คือท่าจูบนะดูจากรูปก็น่าจะรู้ใช่ไหมครับว่าเป็น เอ ไอ เนี่ยผมต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการเออโชว์ด้านของส่วนหน้าได้นั่นเองนะอันนี้ผมให้ดูไม่ได้เนาะนี่ครับผม ต่อไปทำการพูดคุยไปเรื่อยๆนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าปุ๊บครบห้าแล้วก็ทำการจีบต่อปุ๊บได้ความใคร่เพิ่มแล้วก็ได้ของความปลดล็อกของการขอความช่วยเหลือเพิ่มขึ้นมาอันนี้คือการของการเอ่อ เอ่อถอดทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นนั่นเองนะครับผม เราทำการพูดคุยต่อไปเรื่อยนะครับคุยเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ทำการจีบรอบนึงโอ้โหแบบเน้นคลิกเดียวอันนี้ความใคร่สี่แล้วเราก็กดช่วยเหลือได้ซึ่งบทสุดท้ายของตัวเกมจะอยู่ที่คำว่าบริการพิเศษอันนี้นั่นเองนะครับอันนี้จะเป็นด้านของฉากที่เราเธอจะมาทำการมุมบวบให้นั่นเองนะครับพอมูฟเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะไม่มีฉากอะไรต่อแล้วนั่นเองแม้ว่าเราทำการจีบเรื่อยๆหรือทำอะไรต่อไปเรื่อยๆนะครับผมก็ไม่มีด้านของฉากเฮดเพิ่มเข้ามาแล้วนั่นเองนะครับผมตัวเกมจะจบประมาณนี้นั่นเองนะครับโอเคพอเกมจบก็จบของตัวละครมาคิมะเท่านี้เลยนั่นเองนะครับสำหรับตัวละครอื่นก็กดมองหาคนอื่นนะครับผมแล้วก็ไปด้านของ power ได้นั่นเองนะครับก็สามารถกดพูดคุยกับเธอได้นั่นเองนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วทำการจีบนะครับผมเธอเข้าใกล้เริ่มเกี่ยวพันราศีกันนะครับผมแล้วก็เธอนะครับผม โอเคข้อความงีบเพิ่มขึ้นหนึ่งนะครับผมก็กดความช่วยเหลือได้โพท่าเซ็กซี่เนี่ยก็จะเห็น power หันหลังให้นั่นเองนะครับผมเราทำการคุยต่อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยผมแล้วก็กดจีบอ่าติดแล้วแล้วต่อไปก็เป็นท่าของการจูบนั่นเองนะครับผมอ่ะจูบอันนี้ก็เป็นการจูบกับ power นั่นเองอันนี้ซึ่งฉากนี้ก็น่ารักมากนั่นเองนะครับขออนุญาตแคปหนึ่งทีนะครับ เอ่อปาวะทำให้เธอเซอร์ไพรส์ด้วยจูบเร็วๆแสนหวานนะครับผมประมาณนั้นแต่ที่เหลือก็เป็นฉากเหมือนเดิมนั่นเองเป็นฉากที่มีอะไรกับ power ไปเรื่อยตามที่เราปลดล็อกไปเรื่อยนั่นเองนะครับโอเคเราไปดูคนนึงแล้วกันเนาะชื่อฮิมาริแล้วกันนั่นเองนะครับนี่เป็นตัวละครสาวที่หนูมีพลังในการที่แบบต้องเสียสละอวัยวะบางส่วนเพื่ออัญเชิญผีออกมาใช่ไหมเนี่ยครับผมโอเคทำการกลุ่มพูดคุยหนึ่งเฮ้ยนี่น่ารักมากนะครับตัวละครเห็นปะยิ้มแจ่มใสเนี่ยแต่ก็เป็นด้านของ เอ ไอ เนาะนี่ครับผมเท่าไหร่ละสาม สี่ ห้า หกแถมให้กันเผื่อไม่ตรงนะครับกดจีบอ่าโหทำไมท่าจีบถึงไม่ดูดูไม่เขินเลยแล้วก็ใกล้เริ่ม เกี้ยวพาราสีนี่ครับผมโอเค อ่ะคุยต่อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับผมแล้วก็จีบต่อเออโอเคต่อไปก็ต้องความช่วยเหลือนะครับผมก็โพสท่าเซ็กซี่ได้เธอก็จะหันหลังให้เรานั่นเองนะครับผม เอามานะแล้วก็ทำการกดจูบได้นะครับผมอ่านี่ก็เป็นฉากจูบนั่นเองนะครับฮิมาริจูบเธอเบาๆดวงตาเปล่งประกายนี่ครับผมประมาณนี้แล้วกันนั่นเองนะครับตัวเกมก็เป็นคร่าวๆประมาณนี้นั่นเองนะครับมีแค่สามตัวละครที่เราสามารถที่จะปฏิความสัมพันธ์ได้ให้ตัวเกมไม่มีซับไม่มีอะไรเลยเล่นแค่นี้คือเกมจบเลยครับผมอัดมากี่นาทีเนี่ยถึงห้านาทีหรือเปล่าไม่รู้นะครับตัวเกมมีแค่นี้จริงๆสำหรับเกมนี้รู้สึกน่าผิดหวังเหมือนกันว่าตัวเกมมันแบบว่ามี ให้พูดคุยน้อยมากเลยนั่นเองนะครับผมผมก็ไม่แน่ใจว่าตัวเกมมันทำไมถึงมีได้แค่นี้นะครับผมก็เอาเป็นว่าตัวเกมก็เป็นคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนั่นเองนะครับใครสนใจอยากจะลองเล่นอยากจะชมฉากอย่างว่านะครับผมหรือว่า อยากจะลองอยากยังยังยังอยากจะลองเล่นอยู่หรือเปล่าครับทุกคน <laughs> ผมก็ไม่รู้นะครับผมเอาเป็นว่าใครอยากจะลองเล่นก็ลองดูได้สำหรับเกมนี้แล้วกันนั่นเองนะครับผมสำหรับเกมก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนั่นเองนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่เกมหน้าแล้วกันนะครับใครอยากลองเล่นโหลดที่ Twitter ไม่ที่ Discord ได้เลยนั่นเองนะครับเกมที่ห้าร้อย สามสิบสี่นั่นเองนะครับผมขนาดไฟล์ก็อยู่ที่ประมาณสิบกว่าเมกละมั้งเนี่ยผมน่าจะไปเยอะนี่เองครับผมสำหรับเกมประมาณนี้แล้วกันนั่นเองนะครับ ถ้าชอบไปดูเกมนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยนั่นเองนะครับวิดีโอต่อไปเราจะไปชมไปเลยไว้เจอกันใหม่เกมหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบายนะครับจริงๆไม่ต้องกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจหรือว่าเป็นเพื่อชอบวิดีโอนี้หรอกนะครับผมกดไลค์เพื่อเป็นการกดเป็นกำลังใจที่ผมโดนหลอกให้มันเล่นเกมนี้ด้วยนะครับผม บ๊ายบายนะครับทุกคนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม
ลุกขึ้นมาอีกครั้งสู้อีกสักคราต่อให้ล้มอีกสักเท่าไหร่แม้โลกใบนี้ไม่เคยเมตตากับใครก็ลุยเข้าไปเพราะฉันได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญสำหรับฉันคือเธอเท่านั้นช่วยรออีกไม่นานเรื่องราวต้องเปลี่ยนไป